บ่จ้า บอกจ้า แบบบ่ได้ฝัน แต่ว่า
นั่ง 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 ครับ พูดดีๆ
กังวาน วดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวา วาเชมิ
ผมเนาะ วันนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางน้องพิมพ์นะพี่น้องเด้อ เนาะ
กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตัง ศพพโยกยากายปีห่วมก่อน บนบวรพ่อเจ้าพญานาคดำแสน แดนกำเนิดประสูติการมหานาทีศรีสัตบาดาล บ้านดาวย้อยย้อยยายบารมี ยินดีแม่งมโนมายในสวงสมเสือน ผู้พายปืนแขนนามนามพญาดำแสน ดินแดนน้ำโขงไหลลงยาวๆ ประสนใสบาท้าวบุตรจอมเจ้าฟังทอง สองพระองค์เจ้าศรีสัตนานาคา พร้อมพระนางรัตนา นาคาเทวี เงียนวอนวอนเพ่งคืนแม่น้ำงามยิ่งหน่วยประยิมแต้มแต่งเขียนเวียนขนงคิ้วคือฟ้าคงแสงลิงเพียงแกงเกี่ยวมาดีลำนำพระองค์ทงยินตวนมวนดังมวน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 อ่อนอีน้อยต้อยติงลิงเลือมคืองำแก้มตายห้วยนายลงน้ำมากบนล้นชนละทาฝากฟังน้ำกะลางเพื่อนผาปากขาดเป็นสาย กำเนิดไทยกันหาโคตมาประสูติการโอบานนา ดำแสน องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชราชา กันหา โคตมะนาคาธิม บดี สมนาม กษัตริย์ ที่พัน ราชาเสวยองค์ ทรงพันษา องค์นาคา ยืนยง สิ่งใด ข้าประสงค์จงประสิทธิ์เถิดเอ่ย เฮ
น้องพิมพ์นะครับเนาะลำแล้วถ้าเบิงตัวเลขนำกันครับ FC ครับผมสีได้ตัวใดปู่เพิ่นสิมาบอกให้น้องพิมพ์ปล่อยตัวใดครับ FC ผมรอชมไปพร้อมๆกันครับ FC ครับ
ลับโคสุแนวสัพพัญโญผู้เป็นแก้วถึงแล้วพนาโคโยติกาฮอนมันแต่งต่างสัมปทาสุขันธาหอมหวนหวน สุขันธาหอมหวนหวนล้วนแล้วแต่งคายใส่ผ้าขวัญถึงฝ่ายถูกเทียนตาย หาย ห่มหอมโอ้ย ละนา
ตัวใดก็ลูก
447
อ๋อ
447
เลขธูปครับผมปู่ให้
จ้ะ
เอา
447ครับผม
ปู่ให้
ไปนาไปหา
447นะครับ FC ครับผมถั่วให้ 3 ตัวเลยบ่ลูก3ตัวเห็นแขนเลยครับ
ปูไว้ นั่งสวยๆนั่งสวย
FC ครับผม447นะหันว่าครับ FC ครับผม
พ่อเลขธูปมันเบี้ยว
ครับเห็นคักบ่ลูก
เห็นจ้ะ
เห็นชัดเลย
อืมเอาพี่น้องเนาะ
ตัวเลขสี่ที่สองมันออกสีดำนิดนึงจ้ะออกสีเข้ม
ออกเข้ม
จ้ะบางตัวเลขตัวยังเป็นเลขสี่
ยังเห็นชัดอยู่คือ447นะครับ FC ครับผมจากน้องพิมพ์มือนี้นะครับเนาะตัวนี้บ่ลูกปูให้
จ้ะ
โอ้
แต่เพิ่นตั้งใจว่าสิบอกเอาไว้กับใกล้เคียงกันดิ
ปู ตัวไหนลูกตั้งใจว่าสิบอกพ่อ
เอ้าเพิ่นฝันบ่
415
415
โอ
จ้ะ
โอ้้
อ่า
เอาอันนึง
ได้มาจากไหนบาทนี่
อันตัวนี้
ถามเพิ่นเอาเด้อครับบัด
เออ
อันนี้ปูมาบอกบ่ลูก
เพิ่นฝันบ่
บ่จ้ะบอกจ้ะแบบ
อืม
บ่ได้ฝันแต่ว่ามาบอก
นั่งนั่งนั่งนะครับพูดดีๆแล้วนั่งดีๆนั่งสวย
อ่า
บ่ได้ฝันปูมันกระซิบติลูก
บ่ได้ฝันแต่ว่ามาให้เลขพี่น้อง
ฮะ
ๆ
ไม่เรียกหยังเกาะ
ให้เรียกพี่น้อง
มาให้เลขพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ฝันแต่ว่าให้เลขนี่แหละจ้ะแบบ
ให้เรียกน้อง
โอ้
ให้เรียกพี่น้อง
ให้เรียกพี่น้อง
จ้ะ
อ่า
เอา
นี่
ครับ
นี่ที่มาของเพิ่นพี่น้อง
ตัวไหนก็ลูก
อัน 415
415 อ๋อ
โอ้ 4147 ก็ตัวเดียวกันตัว
กับ 447 บ่ลูก
จ้ะ
เลขธูปเพิ่น
447
นั่น
ครับผม
เรียกคนมา
อ้าว มันตัวเดียวกันเลยล่ะนี่ไป
เดียวกันนั่นแหละ
เออ เอาน้องพิมพ์บาดนี่ครับ เอฟซีครับ
เดี๋ยวนะปูแล้ว
เออ
39 ได้ออก
เออ เออ
โอ้ย
โอ้ย เลข
สามตัว
แต่ว่าน้องพิมพ์ต้องซื้อเนี่ยนะ แต่ว่าอายุตั้งแต่ 9 ปีเพิ่นต้องซื้อ
พ่อบอกว่า 9 ปีเต็ม
เออ
เพราะว่าปู่เคยบอกว่าถ้า 9 ปีเพิ่นจะให้เต็ม
โอ้
ถ้าผู้ฮู้จักน้องต้องซื้อรถลงเลยจ้ะ
เออ
ซื้อขึ้นซื้อรถกันได้
อ้าว คือน้องพิมพ์ตั้งใจจะมาให้คือ 415 ครับ แต่ว่าเลขธูปที่จุดวันนี้คือ 447 การเลยมี 4147 ตัดสองตัวครับ พี่ที่ผม ส่วน 4515 เอฟซีไปตัดเอาเด้อครับเด้อ
ยิ้มใส่พี่น้องเขาเนี่ย
เอา ชัดเจนไหมครับ เอฟซีครับผม เอา ชัดเจนนะครับเนาะ
ตัวเดียวกันพี่น้อง
ตัวเดียวกัน
4147 นี่แหละ
ครับผม ตัวตั้งใจที่บอกที่สุดคือ 415
อย่าลืม
นะ ครับผม แต่ว่าเลขธูปตัวนี้คือ 447 ตัดสองตัวก็มี 41 กับ 47 เท่านั้น
เท่านั้น
กับ 4515 นั่นครับพี่ผม แต่ว่าทางทีมงานบ่ได้ตัดให้ คือเอาแตะโตมันคล้ายๆกันนะครับว่าคือ 41 กับ 47 ท่านครับ เอฟซีครับ ชัดเจนครับ เอฟซีครับผม เลขน้องพิมพ์นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม